ซื้อกับเลคนละเส้น
สวยนะ ขอเส้นหนึ่งอ่ะ
เลเส้นหนึ่งพี่เส้นหนึ่งสั่งผมขายทุกวันเมียเลือก100 กว่าบาท200อันนี้200
เอาให้ผมหน่อย200อันหนึ่ง
สั่งเลเนาะ
ฮะ
เลคุณสั่ง
ว่า พี่เดี่ยวสวยอ่ะ
นี่ไอ้200
เนี่ยขออันหนึ่ง
ค่าถุง 50
เดี๋ยว ว่าเดี๋ยวถามเลให้เลสั่งให้ก่อนจะมาใส่กับหลวงปู่ทวดไม่ใช่หลวงปู่ทวด
ไม่มันมีให้เลือกเลย
ไม่จะเอามาใส่กับนั่น
มีขายทุกวัน
ทุกวันเลยอ่ะ
ไอ้แคปหน้าจอไอ้เลือกอะ
เดี๋ยวผมสั่ง เอา250 บาท
นี่อันนี้200ค่าถุง50
ค่าส่ง50เอา
ถ้าสั่ง2 เส้น3 เส้นก็มันรวมค่าถุง แต่ถ้าเส้นเดียวก็50
ว่า
มาเลือกก่อนนะมันมีเส้น200 กว่า เส้น100 กว่า อันนี้เส้น200
อันนี้อ่ะ
ถ้าไปซื้อ
รถนี้มันจุได้กี่ลิตรครับน้อง
2 แกลลอนกว่าๆจอ18
2 แกลลอนกว่า
ลิตรอ่ะ2 แกลลอนครึ่ง
2 แกลลอนครึ่ง40-50 ลิตร
เกือบแบบ
อยู่ได้นานไหมครับน้องรถเล็ก
วัน วันหนึ่งไม่ วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
ไม่หมด
ไม่หมด
วันหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณสัก30%
ถ้าทำเต็มที่เลยเรา
ทั้งวันเลย8
คือ
ชั่วโมง
โอ้โห แล้วน้ำมันแพงเนาะ โอ้ ลิตร30 บาท มันไม่มีเสียงเลยน้อง ชอบตรงว่าไม่มีเสียงนี่นะครับ
ไอ้คันนี้ลืมเปลี่ยนสลักไอ้นี่
สลัก
ลืมเปลี่ยนบูชปลายบูมปลายอาร์มนี่ลืมเปลี่ยนดัง
นี่นะครับ
อันกลาง
เนี่ย
ลืม
ถ้าถอดเปลี่ยนก็ได้นะครับน้อง
เดี๋ยวก็ถอดเปลี่ยนอ่ะ
โอ้ ดูดกลับดูดกลับดูดกลับ
ลองดูกลับ
เนี่ยดูดกลับเลยพี่น้อง โอ้โห
นี่น้ำมันยังครึ่งถัง กะว่าจะมาเติมคันนู้นด้วย
ถ้าคันกองๆดึงจะลบยางร้อยเลย
ด้วย
นั่นนะ
นี่คันแคบนิด
แต่นั่นนะ ถ้าดึงกิเลนไหนเขาไม่ทันขึ้นมาถึงมันนู่น
<laughs> ต้องเบรกให้ทัน
บุ้ม
มันเร็วเกินไงพี่เดียว
เวลามันขึ้นสุดอะ
ฮะ ขึ้นแล้วก็
ตอนมันจะสุดนะมันจะแรง
มันแรงอะ
อ๋อครับน้อง
นู่นดินขึ้นไปในนู่น
อ๋อ ไม่ใช่เราหยุดได้วะ
หยุดไม่ทัน
มันก็ ไม่อ๋อไม่ทันเหรอครับน้อง
<laughs> หยุดไม่ทัน
ฮะ
มันกำลังร้อย
แล้วนั่นดินขึ้นไปดู
ใช่วะพี่เดียวผมนึกว่าเราขึ้นมาเราหยุดเราปล่อยมันก็หยุด
หยุดไม่ทันหยุดไม่ทัน
อ๋อ เราดึงทีเดียวอะ
แต่ถามว่าไอ้ที่กว้างๆมันดึงปรูดปรูดปรูดแต่ที่แคบมัน
อ๋อ เพิ่ง
เราก็ค่อยเบรกอยู่
อ๋อเพิ่งรู้ครับน้อง
พอตอนจะสุดมันแรง
อ๋อ รถนะ
มันตวัดดินขึ้นไปเลย
อ๋อ
ดูคุณไปดู
นั่นดูดินนะนะ
ตอน YouTube ถ่ายแม่ลองดูให้สักทีสองที
ครับ
<laughs> ให้เห็นไง
อ๋อ
นั่นตอนเผลอนั่นดูดินขึ้นไป
โอ้ เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวทิชชู่มา
พวกขี้ดินนะ
อ๋อ
ทิ้งไว้
อ๋อพอถึงตอนนั้นมันแรงครับน้อง
ตอนจะสุดเนี่ยทุกคัน ยิ่งแขนยาวยิ่งแรง
ผมไม่เคยรู้ผมนึกว่าที่พี่เดี่ยวบอกว่าดึงครึ่งไอ้อะไรกันนะไอ้เลี้ยงไว้น่ะ อ๋อ โอ้ ต้องไปอยู่บอยใหญ่ก่อนดึงสลับไกลๆสวยๆอะ โอ้
แต่เช้าถักฝนไม่ทำเรื่องน้ำคุณไปลึกถึงท้องไหม
ไอ้ผู้ตื้อ
กูตื้น
คุณนอกตื้นเหรอต้องดูดเลยคันนั้น
ดูอย่างเดียวครับน้อง
ไม่ดูดก็พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้ดูด
น้ำมันไหลไม่ทันเนี่ยบัดเนี่ยคูมันตื้น
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลพอไม่ไหลปุ๊บก็ไม่แห้งอีก
กูนอกตื้อ
อาจจะไม่ได้ทำพรุ่งนี้ เกิดอะไรแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าน้ำไม่แห้ง
โอ้ฝั่งนั้นก็ทำแบบเดียวแบบเดิมกันนะครับแบบเดียวกันโอ้ ยากแล้วครับน้องถ้าไม่ตั้งปั๊มดูดออกไม่ตั้ง <laughs> ดูดออก ทำยาก
ตรงนู้นก่อน
ทำนู่นก่อน
เราตัดได้เก็บนะ
ถ้าหากว่าถามว่าเขาไม่มานั่นจริงก็ทำแบบนู้น
โอ้
ตอนดินนั่น
เขาไม่มาดูเลยครับน้อง
เขามาเปิดแล้ววันนี้
ฮะเปิดแล้ว
เชือกนก
อ๋อ
ตอนเช้าเดี๋ยวผมเกี่ยวเช้ามา
ลองเปิดแล้วก็ทำได้
ลงข้างล่างพี่เดียว
ต้องลงล่างต้องแก๊ส
เออเฮ้ย
หนึ่งวัน
ตอนเช้าใช่ไหมพี่เดียว แวบแหละ อ๋อ
ไป
ไป โอ้เพิ่งรู้ว่ามันหยุดไม่ได้เนาะ
เบรกไม่ทัน
ครับ
แต่ว่าพอขับนานๆก็รู้มันคอยวางได้
ครับน้อง
ถ้าดึงขี้เลนก็เต็มเลย
เออมันเบาใช่ไหมพี่เดียว เนี่ยครับเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกพรุ่งนี้ นี่เติมน้ำมันแล้วสแกนนี้แหละนะครับเมื่อแล้วเนี่ย เอาพอกันนะครับพี่น้องเมื่อหน้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ พรุ่งนี้สวัสดีครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นกันซื้อหรอก หน้ากุ้งเป็นจังซี่เด้อใครบ่เคยเห็นนะ